ขาวไปทำอะไรมา ไปทาลิปมาเหรอ
ทาลิ้นมา
ลิปเบลนี่อ่ะ
เบอร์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 
ไม่อ่ะ
กี่บาท
หืม
เบิร์ดลิ้นมันกี่บาทเหรอคะทำไมบาทมันสีดำ
หืม ฟ้องอะไร ไปไหน ไหนไหน อะไร ไหนลูกอยู่ไหน ลูกไหนขอดูลูกหน่อย ขอดูลูกหน่อย ขอดูลูกหน่อย อืม ขอดูลูกก่อน ขอดูลูก พาไปดูลูกก่อนลูกอยู่ไหน อ่ะไปดูลูกก่อนลูกอยู่ไหนไปเออพาไปดูลูกก่อน ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน อ่ะไปดูลูกก่อนลูกอยู่ไหน พาไปดูลูกหน่อย เออ อืมอืม ตรงไหนล่ะ